ทริปจัดเต็มเที่ยวแบบไม่รีบไม่ร้อนหนึ่งวันเขาค้อทำอะไรไปที่ไหนบ้างไปดูกัน
ชื่ออะไรกันบ้าง อุ้ยน้องกำลังจะไปแล้วอะ
ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงที่พักของเราแล้ว คืนนี้เราพักกันที่เซลัดวัลไลฮิลรีสอร์ทเขาค้อ ที่นี่เป็นที่พักอีกหนึ่งแห่งที่ทำให้เราได้เหมือนได้หลุดหยุดนิ่ง ออกมาจากความวุ่นวาย และได้พบกับความสงบเหมือนหยุดเวลาไว้ ให้เดินช้าๆ เหมาะแก่การพักผ่อน ที่พักที่นี่บรรยากาศดีมองเห็นวิวทิวเขาสลับซับซ้อนพนักงานก็น่ารักบริการดีมีชุด afternoon tea รอต้อนรับมาถึงที่พักเหนื่อยๆดื่มน้ำหวานเย็นๆตบด้วยขนมหวานเข้ากันหายเหนื่อยสิคะรออะไร ห้องพักเขาจัดได้สวยให้ความรู้สึกอบอุ่นเปิดประตูเข้าไปได้กลิ่นหอมมาก ภายในห้องพักมีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน และห้องน้ำใหญ่จริง มีแยกโซนเปียกโซนแห้ง มีอ่างน้ำไว้ให้เราแช่น้ำอุ่นตีฟอง ทางรีสอร์ทเขามีผงตีฟองให้ด้วยนะเออตัดภาพมาที่มื้อเย็นของเราเราก็ฝากท้องไว้ที่รีสอร์ทเลย เพราะรีสอร์ทมีเมนูให้เราสั่งหลากหลายเมนูรสชาติโอเคราคาเบาๆ และที่หลายๆคนต้องสั่งเมื่อมาเขาค้อก็คือหมูกระทะอันนี้ไม่น่าพลาดเขามีให้อยู่แล้ว และคืนนี้เราก็ขอนอนพักผ่อนเอาแรงก่อนนะ เพราะพรุ่งนี้เราจะไปกันต่อที่ม่อนแกะหลังจากที่เราทานมื้อเช้าเสร็จเรียบร้อยแล้วจากที่รีสอร์ทเราก็มุ่งหน้ามาที่ม่อนแกะเลยใช้ระยะเวลาเดินทางเพียงแค่แปดนาทีก็ถึงแล้วโดยผ่านจุดชมวิววัดกองเนียมไปทางจุดชมวิวทะเลหมอกอำเภอเขาค้อก็จะได้เจอกับน้องแกะน่ารักน่ารักวันนี้เราตั้งใจไว้ว่าเราจะต้องได้ให้อาหารน้องแกะให้ได้แล้วก็ถ่ายรูปกับน้องให้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้ตอนนี้เราก็เข้ามาถึงข้างในม่อนแกะเรียบร้อยแล้วเธอ มันไม่ได้มีแค่แกะอย่างเดียวนะ ข้างในเขายังมีคาเฟ่ปราสาทดอกไม้ และเขายังจัดสวนดอกไม้ได้สวย อุ๊ยลืมบอกไป ค่าเข้าของเราจ่ายคนละหนึ่งร้อยบาทนะ สำหรับผู้ใหญ่ ถ้ามีเด็กๆมาด้วยราคาเข้าของเด็กก็อยู่ที่สี่สิบบาทต่อคน และถ้าอยากจะให้อาหารแกะก็อย่าลืมซื้ออาหารแกะตรงประตูทางเข้าที่ซื้อตั๋วเข้ามาด้วยนะ จะได้ไม่ต้องเสียเวลาเดินย้อนกลับไปย้อนกลับมา ตอนนี้ก็ถึงเวลาให้อาหารของน้องแกะกันแล้ว นี่เป็นเวลาที่รอคอยของเราเลย น้องแกะที่นี่น่ารักเป็นมิตรนะ ไม่ตะกายเราด้วย เรามีอาการแอบร้อนอยู่นะ เพราะเราเคยมีประสบการณ์การให้อาหารแกะที่เขาใหญ่ น้องที่นั่นเขามี energy เยอะมาก ทั้งกระโดดตะกายแล้วก็เหยียบเท้า วิ่งตามอาหารแบบดุดันน่ะ แต่ที่นี่ไม่นะจ๊ะ มีการต่อคิวกินไม่แย่งกันด้วย ค่อยๆกิน เป็นระเบียบเรียบร้อยน่ารัก ถ้าแบบเนี้ยถ้าบ้านไหนมีเด็กๆมาด้วยก็สบายมากเลย เด็กก็จะได้รับประสบการณ์ที่ดีกลับบ้านไปแน่นอน ที่เห็นว่าปากเราขมุบขมิบอยู่เนี่ยความเป็นจริงแล้วเราพูดใส่ไมค์นะ แต่เผอิญวันนั้นไมค์เราแบตหมดแล้วไม่รู้ตัว ก็เลยต้องมานั่งพากกันอยู่อย่างเงี้ย ขอเตือนทุกคนว่าถ้าใครที่ไปก็เช็คกล้องเช็คอุปกรณ์กันด้วยจะได้ไม่เป็นเหมือนเรานะ
รับอาหารไหมคะตัวเอง อุ้ยดูเขากินเขากินเขากิน อร่อย อร่อยไหมล่ะ โอ้
เต็มเลย
ทำไมทำหน้าตาเหมือนไม่อร่อยอ่ะ นี่มันอาหารสูตรพรีเมียมเลยนะ โอ้โห
บ่ บ่ได้ใส่ผงชูรส
ดูดู สงสัยไม่อร่อย ดูท่า โอ้โห นายต้องอาบน้ำแปรงฟันด้วยนะ เอาตรงๆ โอ้ คนอื่นเขาไม่กินเลย กินคนเดียว อืม ไม่เอาไหม เอาไหม เอาดิ กินดิ มันไม่อร่อยหรือยังไง เอ้า อุ้ยนี่นี่ไงนี่ไงน้องอยู่นี่ เห็นปะนี่ทำไมเขาถึงเรียกว่าม่อนแกะดูดู น้อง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 อยู่นี่ อันนี้คือน้องโชว์ใช่ปะ ขา นี่ก่อนแกะก่อน อุ้ย น้องแกะอยู่ทางนู้น กำลังถ่ายรูปอยู่เดี๋ยวเร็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 ว ใช่ไหมใช่ไหมดูดูน้องอยู่ข้างล่างปะ อืมโอ้
แกะจ๋า
สวัสดีค่ะ
แกะจ๋าวันนี้คือแกะได้กี่อันละ
แกะคนละอย่างกันหรือเปล่า อะไรเนี่ยขี้แกะ ก็มีแต่ขี้แกะ ขึ้นได้ปะไปดิ พี่ขี่ชิงช้ากันเฮ้ยนั่งชิงช้าดิไม่ใช่ขี่ เร็วๆ ไปไม่ทัน เฮ้ยชิงช้าดิ ต้องยืนหรือต้องนั่งเนี่ย นั่งแล้วกัน เฮ้ยมันไปทางนั้นนะไปนะ โอ้ โอ้ยสุดว้า เจอฝูงแกะแล้วทางนี้ทางนี้ทางนี้เร็ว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  อุ้ยน้องกำลังจะไปแล้วอะ อย่าเพิ่ง รอก่อนรอก่อนรอก่อน จะไปไหนเขากำลังมา ฮัลโหล วิ สวัสดีจ้า ชื่ออะไรกันบ้าง ฮะ ชื่ออะไรบ้าง มีขนฟูขนเหี่ยวหรือยังไงอาบน้ำบ้างไหมอะ น้องอาบน้ำบ้างไหม หนาวเปล่า หนาวไหมอยู่บนเนี้ยหนาวไหมอุ้ย ซันนี่ น้องให้จับข้างด้วยอ่ะ น่ารัก เอาให้นะ อะไรติดผมนี่มา ไปเดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปกับซุ้มไม่ใช่ซุ้มสิเขาเรียกปราสาทดอกไม้ดีกว่า อุ้ยก่อนที่จะไปปราสาทดอกไม้นี่ น้องกำลังนอน นี่ นี่ หล่นด้วยอ่ะ ถ่ายรูปด้วยได้ไหม ขออีกสักรูปเถอะ อุ้ยโพท่าโพท่าโพท่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไปไปถ่ายรูปกับปราสาทดอกไม้ เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นมาดูปราสาทดอกไม้กันนะว่าข้างบนจะเป็นประมาณไหนบ้างนี่เขาก็จะมีขั้นบันไดให้เราขึ้นมาเรื่อยๆ เพื่อที่เราจะได้มา
ปราสาทดอกไม้ที่ทุกคนมองเห็นอยู่ตรงนี้ก็คือปราสาทของดอกพิทูเนียที่มีหลากหลายสีสันมีทั้งสีม่วง สีแดง สีชมพู สีขาวเยอะแยะสวยตระการตาเต็มไปหมดเลย น้องดูสดชื่นสดใสมาก อีกอย่างก็คือตอนนี้อากาศเย็นสบายถึงแดดจะแรงแต่ไม่ร้อนนะ ถ้าหลายๆคนยังคิดไม่ออกว่าช่วงเดือนมกราคมนี้จะเที่ยวที่ไหนกันดีก็ลองมาเที่ยวที่เขาค้อกันดู
สวยประมาณนี้เลย สวยไหม มันขึ้นได้แค่ชั้นนี้แหละซันนี่ มันขึ้นได้ชั้นนี้แหละ อืม สวยไหม บรรยากาศก็จะประมาณนี้ มีปราสาทดอกไม้
หลังจากที่เราเดินถ่ายรูปจะรู้สึกเหนื่อยแล้ว ตอนนี้ก็ได้เวลาเติมน้ำหวานให้กับตัวเอง ซึ่งเวลานี้เป็นเวลาที่เรารู้สึกมีความสุขที่สุดเลย หรือว่าเราเป็นเบาหวาน
ขอเลือกก่อนแป๊บนึง
ได้
รับนมชมพูหนึ่งแก้ว แล้วก็
รับอะไรเพิ่มไหมคะ
แดงมะนาวโซดาค่ะ
สองแก้วนะคะ
สองแก้วค่ะ
เป็นนมชมพูกับแดงมะนาวโซดาขอตั๋วสองใบค่ะ
ค่ะ อุ้ยตั๋วเราทิ้งไว้ไหนวะเนี่ย อยู่กับพี่เขาคนนั้นอะแป๊บนึง
ตั๋วเป็นส่วนลดยี่สิบบาทนะคะ
อ๋อเหรอ ไม่เป็นไรอ๋อนู่นอะ
เป็นหนึ่งร้อยยี่สิบบาทค่ะ แปดสิบบาท
ค่ะ
นะคะ
นี่เป็นเครื่องดื่มที่เราสั่ง เราก็สั่งนมชมพู แล้วก็มีแดงมะนาวโซดา ชื่นใจ จากอากาศร้อนๆแล้วก็มาดื่มน้ำเย็นๆ อ้ายชื่นใจ
และอีกอย่างที่ห้ามพลาดถ้ามาม่อนแกะอย่าลืมไปนั่งชิงช้าม้งกันดูนะ ถ้ามีเพื่อนมาด้วยก็คงจะดีคงมีคนไกวให้แต่ถ้ามาคนเดียวแล้วก็ปวดน่องชิบหายเลย เพราะว่าต้องไกวตัวเอง มันสนุกมากนะ เหมือนเราได้ย้อนวัยไปเหมือนสมัยเด็กๆอะถึงเวลาที่เราต้องย้ายที่กันแล้วนะ เพราะเรายังเหลืออีกจุดหนึ่งที่สำคัญที่เราต้องไปให้ได้ภายในวันนี้ก็คือไฮเดรนเยียคาเฟ่เขาค้อทุ่งดอกไม้บนยอดเขาบรรยากาศสุดโรแมนติกตามมาดูกันว่าทุ่งดอกไม้บนยอดเขานั้นจะสวยจกตาแค่ไหน ตามมา bye bye นะม่อนแกะไว้เจอกันคราวหน้านะจะมากันอีก ถ้าจะให้พูดถึงที่เที่ยวสุดเก๋ที่มีทุ่งดอกไม้บานสะพรั่งเต็มภูเขานึกถึงที่ไหนไม่ได้เลย นอกจากไฮเดรนเยียคาเฟ่เขาค้อ ทุ่งดอกไม้บนยอดเขาบรรยากาศสุดแสนจะโรแมนติก นั่งจิบกาแฟและทอดสายตามองวิว สามร้อยหกสิบ องศา และที่สุดของที่นี่ก็คือการได้สัมผัสและถ่ายรูปอย่างใกล้ชิดกับสวนดอกมาการเร็ตหลากสีสัน มีทั้งสีขาวสีม่วงที่แต่งแต้มไปทั่วภูเขาทั้งลูก และทุกคนรู้ไหมว่าดอกมาการเร็ตเขาก็มีความหมายดีๆนะ เขามีความหมายว่าความจริงใจรักแท้ ถ้าเดือนกุมภาพันธ์นี้ยังคิดไม่ออกว่าจะมอบดอกไม้อะไรให้แฟนดี แนะนำเป็นดอกมาการเร็ตก็ได้นะ เขาจะได้รู้ว่าเราคิดอะไรอยู่ และยังไม่จบเพียงเท่านี้ ไม่ใช่แค่ว่ามีดอกมาการเร็ตอย่างเดียวนะ ที่นี่เขายังมีทุ่งดอกบลูซันเวียสีม่วงที่บานสดสวย ดอกเขาบานและลานตาใช้คำว่าสวยได้เปลืองมากเสริมอีกนิด ดอกบลูซันเวียเขาก็มีความหมายนะ เขามีความหมายว่าคิดถึง ถ้าคิดถึงใครก็ให้มอบดอกไม้นี้ เขาจะได้รู้ว่ามีคนทางนี้คิดถึงอยู่นะ เดี๋ยวขอกลับมาที่เรื่องเที่ยวของเราก่อนนะ เราขับรถจากม่อนแกะไปที่ไฮเดรนเยียคาเฟ่ใช้เวลาประมาณ สิบหก นาที และเสียค่าเข้าชมอยู่ที่คนละ หกสิบ บาทสำหรับผู้ใหญ่นะ จากจุดที่เราซื้อตั๋วขับรถผ่านสวนดอกไม้ไปตามไหล่เขา ขึ้นไปหาลานจอดรถด้านบนที่เป็นส่วนของคาเฟ่ ตอนนี้เราเข้ามาถึงภายในคาเฟ่แล้วนะ สิ่งที่เราเจอเป็นด่านแรกก็คือเบเกอรี่หลากหลายรสชาติไว้ให้เราเติมพลัง อีกทั้งยังมีเมนูเครื่องดื่มอีกมากมาย ให้เราได้เลือกสั่งตามใจชอบ และเขายังมี gift shop ขายไว้ให้เราทำ prop เก๋ๆถ่ายรูปน่ารักน่ารัก ที่นี่นอกจากทุ่งดอกไม้ที่เต็มไปทั่วทั้งภูเขาแล้ว ยังมีบอลลูนสีสันสดใสสวยสะดุดตาอีกมากมาย ไว้เป็น prop ให้เราได้ถ่ายรูปให้ได้อารมณ์เหมือนนั่งบอลลูนมาลงกลางสวนดอกไม้ สำหรับใครที่สนใจอยากจะมาเที่ยวที่นี่ เราว่ามาช่วงก่อน สิบเอ็ดโมงน่าจะดีนะ ไม่นั้นก็บ่ายสามเป็นต้นไป แดดจะได้ไม่แรงมาก อากาศจะได้เย็นสบาย รูปที่ถ่ายออกมาก็จะได้แสงที่สวย ดอกไม้ที่สดไม่เฉา แต่ถึงแดดจะแรงยังไง แต่ก็ยังมีลมพัดเอื่อยๆนะ ที่นี่เขาปลูกดอกไม้สลับหมุนเวียนกันตลอดทั้งปี ไม่ว่าจะมาหน้าไหนฤดูไหนก็แวะเข้ามาได้ อยู่ที่ว่าเราจะเจอกับดอกอะไร
Don't worry. We can go, we can go, we can go. We can go, we can go, we can go. We can go, we can go, we can go.
สรุปวันนี้สำหรับทริปหนึ่งวันของเราเราไปได้กันแค่สองที่คือม่อนแกะและไฮเดรนเยียทั้งๆที่ระยะทางไม่ไกลกันมากนะ แต่เราใช้เวลาในแต่ละที่อย่างเต็มอิ่มจุใจแบบไม่เร่งรีบ เพื่อเก็บเกี่ยวและสัมผัสกับความสวยงามความเพลิดเพลินที่เขาจัดสรรไว้ให้ อยากถามทุกคนว่าเคยเป็นเหมือนกันบ้างไหมวางแผนเอาไว้ดิบดีว่าอยากไปแบบนี้ตึ๊ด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 แต่ความเป็นจริงไปได้แค่นี้แล้วทริปของทุกคนเวลามาเที่ยวเขาค้อไปได้กี่ที่ในหนึ่งวันหรือมีที่ไหนห้ามพลาดก็เม้นหรือแชร์ประสบการณ์เที่ยวเขาค้อของแต่ละคนมากันได้นะเผื่อครั้งหน้าจะได้เป็นแนวทางให้เราได้เที่ยวตามบ้าง ดูคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราจะได้ทำคลิปใหม่ๆมาให้ชมอีกแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ